สการครับ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญสุขเจริญพร
ครับมาตามโค้งสุดท้าย หลังจากให้50เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
50ท้าทั่วโลกว่าอาจารย์ว่า
หาเว่าหลายโถเว้ย <laughs> หาเว่าหลาย
ฮะบ่มัน
บ่มีไผฮู้ดอกเรียกกันน่ะ
บ่ท่า บ่ท่า ท่าใส่ก็เรียกรับแล้วบ่
บ่
ประกบก็เรียกรับแล้วบ่ใส่ก็เรียกรับแล้วบ่ ของอาจารย์น่ะ
เรียกบ่เรียกรับทั้ง
รับทุกสำนัก มาใส่กันเลยเนาะ
อาจารย์ก็ ให้ตัวเดียวคือเก่าล่ะให้หาตัวเดียวคือเก่า
เลขวิ่ง
มั่นใจ
มาตามมื้อนี้โทษสุดท้ายอาจารย์มีความฝันนะ
ให้หาคือเก่า
มีความฝันเพื่อจะประกอบกับตัวเลขของอาจารย์มอสันเด
ว่าบ่อยากฝันเดี๋ยว
ฮะ
บ่อยากฝันให้เรียกไปแล้วเนาะก็ให้ตัวเดียวไปแล้วสิ
ไม่อยากฝัน อาจารย์ยันฝันได้ตัวอื่นมันสิไหล
มาฝัน มันสิหลาย FC สิสนุกสนานำเลย
จักแล้ว อาจารย์ว่าอันมื้อใกล้ๆมื้อจังค่อยมาเอาอีกทีนึงฮะ
อันนี้มันบ่ทันใกล้แล้วนี่เหลือตั้งหลายมื้อเนาะ
เอาแล้ว
เอาแบบ
อันนี้ก็มันก็เหลือตั้งอีกมื้อนี้วันที่เท่าใดสิ
ใช่นี่แล้วเนาะ
มัดตัวมัดใส่กันโลด
ฮะ
มัดตัวมัดใส่กันเลย 05นี่
มันต้องมาใส่กัน ใช้นมบ่อาจารย์
บ่ต้องมัดเป่าๆเลยแล้ว
มาแก้หล่อนใส่กันได้มั้ยบ่
มา
เอา
<laughs> มัดแขนหล่อนเลยที่เอาแขนมันมุกหัวกันนะ
มาเป็นไงว่าบนหัว
มันบ่จังบ่ได้ลงทุนหลาย
บ่ได้เปลี่ยนแปลง
เลขตัวเดียวบ่ได้อาจารย์บ่เปลี่ยนดอกเลข ก็
มีเปลี่ยนมีเพิ่มบ่ครับอาจารย์
บ่มีเพิ่ม
บ่มีเพิ่ม
บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
ยังคือเก่ายังมั่นใจคือเก่า
บ่มีการเพิ่มแต้มลดแต้มบ่ครับ
เอาแล้วแต่พิจารณาเอานะแล้วแต่ผู้ซื้อว่างั้นงวดก่อนให้51เนาะมันออก52เนาะแม่นบ่
อันเลข
ขนาดแล้ว หันแนว
คันสิเพิ่มก็เป็น60ไปจังซั่นลดก็เป็น40ไปจังซั่น
หันแนว
แต่ยังติดศูนย์อยู่
ติดหาติด0อยู่นะ
ติดศูนย์อยู่
เห็นเลขอันเลขรับเลขยังหลายๆหม่องแม่อาจารย์ บ่เปลี่ยนน้ำเขาติ
โอ้บ่เดี๋ยวก็จะว่าเอาเรียกเขามาลงอีกแต่เขาก็ยังว่าแล้วมีผู้คอมเมนต์อยู่เอาเรียกเขามาลงงวดก่อนว่าซั่นเดี๋ยวมันสิเอา
ของแท้ดังมาจากไหนอาจารย์ไม่สน
ของแท้ บ่ให้
เอาตัวเดียวของเจ้าของ
แม่
ไม่รู้ว่า ต้นสายไปเหตุว่างได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เมียงอกก็โทรมาเอากับอาจารย์นี่เดี๋ยว โทรมาเอาเลี้ยง
ไปเอาน้ำคนอื่นอย่างไร
เกาหลีกับเอาไทยคนไทยไปน้ำเกาหลีมาดิ
กระเสีย เดี๋ยวมันก็เป็นกระสือแล้วกระเสีย ตาย
สรุปแล้ว
รับอันไหนก็บ่ย่านเนาะอาจารย์
รับอันใดอาจารย์ก็นั่งนอนยันดื่นยันคือเก่าเรียก 5005นี่
5005
เขียนให้เพิ่นอีกเนี่ยมื้อนั้นบ่ได้เขียนอันนี้
เขี ยนไม่เหรอ
เขียนไว้โลด
วิ่ง อาจารย์ให้วิ่งห่างกับศูนย์บ่ครับ
5กับ0เนี่ยจังไดก็มาเอาหน้าตูดใส่กันโลด
นี่
5 กับ 0
จังไดก็มาเพราะว่าเสียในสูตรนะ
เดี๋ยวในสูตร
เสียในสูตรเพราะว่าสูตรอาจารย์บอกมันจังไดมันก็มาสองตัวมี5กับ6นี่สองตัวนี่ต้องมาแต่อาจารย์มัก5มาจับใส่อีกสูตรหนึ่งใส่0
แต่ว่า
อาจารย์ว่า
5กับ6นี่จังไดก็มาเบิ่งเลยงวดสิมานี่
หากับศูนย์บ่แม่นดิครับ
แต่ว่าฟันให้50มันเถอะ
อ๋อ
ห่างกับหก
ฟันให้ 50 5กับ6นี่
หากับหก
จังไดก็ต้องมา มันบ่เคยพลาดจากเทียสูตรนี่
เขียนไม่ตัวก็สั่นเอาแต่ว่าตัวเก่านี่ละเขียนไม่ซื่อ
ก็เขียนไหม ตัวเก่าเขียนไหม
เขียนเพิ่มพร้อมแล้ว
ๆใบนั้นบ่ได้เอามาใบเก่านั่นอยู่น้ำไผ่บุนี่
ขึ้นแต้มลงแต้มบ่ครับอาจารย์
ขึ้นแต้มก็ได้ขึ้นแต้มก็60ลงแต้มก็40ไปจังซั่น แต่ว่าสิเน้นให้คือ50
บ่ถิ่มได้ศูนย์น่ะ
บ่ การันตี0
ตูดน้าใส่กันเลย
ตูดหน้าใส่กันโลด
เอา
แต่ว่าต้องหน้างามคือกันเด้ค่อยเอาหน้าขี้ลายบ่เอาเด้
คนหนึ่งน้าโคกคนหนึ่งน้าทงหัวได้ดี
หน้ามันต้องไอ้
สมกันเลยเนาะ
สมกันนะ ตูดหน้าใส่กันนี่
วิ่ง5 กับ 6
สิบ่แม่นเอาหน้าโถกมาใส่หน้าทุ่งเนี่ย
วิ่
5 กับ
เอาหน้า
ง 5
6
เลี้ยง
กับ6อาจารย์
นะ
เอาวิ่ง5 กับ6
วิ่งหากับศูนย์นั่นล่ะ
นะ
เอา
5 กับ 0 หรือ5 กับ 6
โอ้หากับหกตัววิ่ง้หากับหกซะ
โอ
เพราะว่าหากับหกนี่คือว่าสูตรนี่คือว่ามันบ่ผ่านเลยมันเข้าทุกงวด หากับหกอ่ะนะ เอาหากับหกไปเลย
เน้นไปที่5มั้งครับ
เน้นไปวงกลมสีแดงให้เพิ่นที่หาเลย
ครับ
วิ่งหา
จับคู่
จับคู่เนี่ย50คือเก่า
จับ 50คือเอาแล้ว
50
แต่ว่าอาจารย์ว่าขึ้นลงนี่
ขึ้นลงคือ40 5 60แค่นั้น
เดี๋ยวผมจะเขียน 50ไปกลาง
เขียน เอา50กลาง
กับ60
60ก่อน60แล้วก็ข้างหน้าพุ่น40
ครับ
นั่นละ40อ๋อมีแต่ศูนย์น่ะศูนย์คักศูนย์เนี่ยแหละบัดนี้
เที่ยวว่างหันอาจารย์ว่าถามว่ามีหากับศูนย์ที่สึกไปลบ
แม่น
มีคอมเมนต์มาว่าอาจารย์ได้ไปลบแน่ว่าท่าน <laughs>
คันว่ามีหากับศูนย์งวดสิมา
อาจารย์ได้ไปลบแน่เพิ่นว่า
ได้ไปรูปเนี่ยติ
แสดงว่าเพิ่นบ่มักหากับศูนย์ที่เนาะ เอาบ่มักกับพระ
เอาเลขเพิ่นเด้เลขเพิ่นบ่มีหากับศูนย์เนาะ
โอ้ บ่มักก็บ่ต้องเอานำตัวเนาะ
เพิ่นก็บ่มักก็บ่เอา บ่มักก็เลียนผ่านไปนั่นตัว
เอา วงกลมไปที่5ตัววิ่งเนาะ
วง
จับคู่
50นั่นล่ะ
50วงกลมให้เต็มเต็ม
3 ตัว
สามตัวเนี่ยอาจารย์
ก็450นั่นแหละ
คือเก่า
เหลือให้หางเดียวเลย450เลย
เราจะเราเขียนให้450กับ350นี่
เอา450หางเดียว
เอา450หางเดียว
แม่น เอา450หางเดียว นั่นเห็นบ่เขียนไปเขียนมาเต็มหน้ากระดาษเลขอาจารย์50
มันก็มีแต่50อยู่นี่แหละ
เลข50ตัวเดียวแต่เขียนไปเขียนมาเต็มกระดาษอีกแล้ว
เต็มหน้ากระดาษแล้ว
ขนาดเลขตัวเดียวนี่แหละ เนาะ
เอามาคือเก่าอาจารย์เบอร์โทร
ขนาดตัวเดียวนี่ยังขยะ
ให้จังไดก็บ่พอใจว่ะ
081
081
332
332
8734
8
ให้เลขเน้นไปที่ 50
มากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
สุดท้ายก็คือเก่า50คือเก่าเน้นคือเก่า5005กลับพร้อมเด้ออย่าว่าบ่กลับเด้อเลข
อันนี้ขนาดเลขตัวเดียวนั่นขยายได้เต็มหน้าเนาะ
ขยายได้เต็มหน้าเห็นบ่ผู้ใหญ่เล่าผู้ใหญ่เบาอีสานที่แก่นน่ะเฮ็ดเป็นบ่บัดนี้ เต็มหน้ากระดาษอาญาเลยบัดนี้
ขนาดว่าจะให้50ตัวเดียว
50ตัวเดียวได้นี่ขยาย
มีเลขอยู่4ตัวอยู่ไหนเนี่ย
ความมา
มี0มี4มี5มี6
คันเรียกมี อีหยังหากับศูนย์น่ะผู้ใดคอมเมนต์ว่าอาจารย์ได้ไปลบน่ะเป็นคันมีเลข50ออกมาเจ้าไปลบแทนอาจารย์เด้อ
เอาบาน
มันสำคัญแต่หาไอ้คนคอมเมนต์มันพ่อนี่แหละ
เอา
ไอ้เฮ้าเนี่ยมันหาพ่ออยู่
ไปลบคันมีศูนย์ก็หานี่ไปลบแทนอาจารย์เด้อเรียงอ่ะ คันว่าบ่มี
เอา
อาจารย์ได้ไปลุกเนี่ยเพิ่นละ
อาจารย์ได้ไปลบเนี่ยที่บ่ได้ไปหรอก
ตอนนี้ก็บ่ได้ไปนะอาจารย์
ครับ
เรียกอาจารย์มัน
มีแต่แท้ละ
เรียกวิ่งอาจารย์มันเข้าสู่งวดดีล่ะ
ไม่มี5ก็ต้องมี0ไม่มี0ก็ต้องมี5
บ่มีหาก็ต้องมีศูนย์
เผลอๆกอดคอกันมา50เต็มๆเม็ดเดียวเรียกบ่ได้ครับ
หาศูนย์เต็มเลยแล้วตัวมักเลยล่ะ50น่ะกูงบหน่อยก็ซื้อ5005ตัวเดียว บ่ได้ลงทุนหลาย คือตะกี้ล่ะเรียก50นี่มันสตาร์ถือก็อาตมาตัวให้เรียก50ยามไหนมันออกดีดี50 51ไปจังซั่นน่ะมันออกดีตัว58ไปจังซั่นที่มันออก85เนี่ยมันดีเข้ามาตลอดกันอาจารย์ให้เลข หน่อยๆคู่จังซี่นะ
ให้วิ่ง5กับ 6แต่ว่าเราว่าจะให้ตัวเดียวพุ่นแล้วหาตัวเดียวแล้ววะ
เน้นให้ วิ่งหารถ อย่างนี้หาตัวเดียววิ่งเอาเลย
บนรางเด้อพี่น้อง
โยมพอเพิ่นโทรมาวังหันเด้สิอาจารย์รับวังหันเด้ ขอเลขแน่พระอาจารย์ว่าพ่อได้ไปซื้อยาปัวเมียว่าซั่นนี่
เอา
โอ้ย เป็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
ใครเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
นั่นล่ะเลขก็บ่หลายดอกซื้อตัวเดียวเลย50ตัวเดียวโลด 5005ล่างบน เนี่ยนั่นล่ะแต่ว่า
โอเค
นะ
โยมส่งมาให้เบิ่งอยู่เด้เพิ่นจุดกล้วยจุดธูปได้105ว่าซั่นนี่ถือคิงเลยอาจารย์เพิ่นว่า
ถือคิงเลยครับ
เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
อ่ะ
จุดธูปขอโชคนะ
แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักกะ ทานเนาะเบิ่งซื่อๆบ่มักกะบ่เอาครับแล้วแต่ผู้ใดสิ
เดี๋ยวแต่ผู้มักบังคับกันบ่ได้ บังคับกันบ่ได้ ผู้โชคดีนั่นล่ะสิมักนะอันผู้บ่มีโชคก็สิบ่มักหามันออก
เอาบ่เอา ครับ สาธุสาธุ
<laughs> ผู้มีโชคก็สิมักเลข5005นี่ ผู้บ่มีโชคก็สิบ่มักก็สิเลี่ยนผ่านไปจังซั่น
ครับ
แต่ว่าอย่ามาคอมเมนต์ด่าอาจารย์เด้อก็แอดมินเด้อ
ครับผมอ่ะ นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอากาศมาสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญสุขเจริญพรอยู่ดีมีแฮง
สาธุสาธุสาธุ